สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเจ้าตัว ORA 07 นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาอีกเช่นเคยครับ ก็คือมาดูนะครับค่าใช้จ่ายระหว่างที่เรานะครับกำลังจะเดินทางไปกลับนะครับหัวหินโนว่าเฮ้ยต้องชาร์จกี่ครั้งต้องเติมกี่ครั้งนูวันนี้ครับอย่างที่บอกไปว่าเรามากับเจ้าตัว ora 07 ซึ่งวันนี้นะครับเราใช้เป็นนะครับเจ้าตัว Long Range นั่นเองครับแบตเตอรี่ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 100%เขาเคลมว่า 640 กิโลนะครับจริงๆ plan เดินทางเรานะครับก็ไปกับนั่นแหละ แล้วก็รีวิวรถคันนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเรา detail ต่างๆเราไปดูกันเดี๋ยวเราไปรับเพื่อนกันก่อนนะครับ ที่กิ่งแก้วเนาะแล้วก็ไปรับนะครับ ที่สตูเราที่รามคำแหงแล้วก็เราจะยิงยาวนะครับ ไปเจ้าตัวหัวหินกันครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
1 hour later.
ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ Portal Go เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราขับมากี่กิโลนะ ตอนนี้ขับมา 108.5 กิโลนะครับ แบตเตอรี่เราเหลือ 80%ด้วยการใช้พลังงานเฉลี่ยนะครับประมาณ 15.8 กิโลวัตต์ฮาวนะครับต่อ 100 กิโลก็คิดว่าถังนี้อย่างที่บอกครับน่าจะได้ประมาณ 500 กิโลนะครับสำหรับถังนี้เรามาดูสเปคนะครับของคันนี้กันก่อนเนาะคันนี้นะครับได้สเปคแบตเตอรี่นะครับที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับพอสมควรเลย ตัวนี้แบตเตอรี่นะครับมีขนาดอยู่ที่ 83.5 กิโลวัตต์ฮาวนะครับก็ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่ๆ อันดับต้นๆนะครับที่ขายในประเทศไทยแล้วตอนนี้เขาเคลมว่าสามารถขับนะครับได้อยู่ที่ 640 กิโลเมตร จากการคำนวณนู่นนี่นะครับคิดว่าถังหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณ 500 นะครับรวมเบ็ดเสร็จที่แบบต้องลบเผื่อเวลาแบบนู่นนี่ก็คงแบบใช้จริงนะครับได้ประมาณ 400 กว่าๆนั่นเอง คันนี้นะครับตัวมอเตอร์คันนี้ครับเครื่องได้มอเตอร์หน้านะครับตัวเดียวก็คือความแรงอยู่ที่ 204 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 340 นิวตันเมตรนะครับก็รองรับ fast charge นะครับอยู่ที่ 88 กิโลวัตต์เดี๋ยวยังไงคิดว่าคลิปนี้นะครับก็คงไปลองชาร์จให้ดูเนาะยังไงคิดว่าเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งที่เราจะมาอัปเดตกันนะครับก็จะเป็นช่วงที่เราถึงชะอำกันแล้วนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าแบตเตอรี่เราจะเหลือเท่าไหร่ครับแต่ตอนนี้เราเหลือ 80% ครับโอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงชะอำนะ มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวกันไปเรียบร้อยนะครับก๋วยเตี๋ยวปอประทีปเนาะตรงชะอำนะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้เราเหลืออยู่ที่ 58% นะครับ ขับมาแล้ว 222 กิโล นะครับ ระยะทางเขาเคลมว่าขับได้อีก 359 กิโลนะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ 58% ก็เมื่อกี้ขับมาก็ไม่ได้เร็วมาก เพราะว่ารถค่อนข้างจะเยอะนะครับพอสมควรเลย แล้วก็ตอนนี้เรามีผู้ร่วมทาง 4 คน ผม ฟิล์ม พลอยแล้วก็ปูนนะครับ บอกเลยเลยว่ารถคันนี้นะครับ ร้อนอย่างระดับไฟเออร์นะครับ เพราะไม่มีฟิล์มนะครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราถึง หัวหินที่พักแล้วอัปเดตกันอีกทีว่าแบตเหลือเท่าไหร่ คิดว่าอย่างที่บอกครับว่าขากลับยังไงเราก็ต้องชาร์จกันแต่เราไม่รู้ว่าเราจะชาร์จตั้งแต่หัวหินไหมเพชรบุรีหรือว่าพระราม2ไปชาร์จนะครับเดี๋ยวว่ากันครับ
1 hour later.
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หัวหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังออกเดินทางไปถ่ายรีวิวเจ้าตัวคันนี้แหละ เจ้าตัว 07 นะครับ มาอัปเดตแบตเตอรี่สักนิดนึง ตอนนี้นะครับเราขับไป 250 กิโล แบตเตอรี่นะครับเราเหลืออยู่ที่ 50% เป๊ะๆเลย เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ เหลือ 50% เป๊ะๆเลย นี่ ก็โอเคนะ ถือว่าตามที่เราคาดหวังไว้นะครับว่าแบตเตอรี่ใน first charge มันจะขับได้ประมาณกิโลนะ 500 กิโลนั่นเองนะครับ คิดว่าคงสบายๆวันนี้เดี๋ยวเราออกไปถ่ายนะครับ ที่แถวเขื่อนปราณบุรีขับไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ 30 กิโล แล้วก็เดี๋ยวเรากลับเข้ามาแล้วก็ไปหาอะไรกินกันนะครับสำหรับเจ้าตัวทริปนี้ ยังไงเดี๋ยวเราไปถ่ายทำกันนะครับ ว่าเฮ้ยอะไรยังไงบ้างนั่นเองครับ
6 hours later.
ตอนนี้นะครับก็เราเสร็จภารกิจนะครับ วันแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับเราขับไป 329 กิโล แบตเตอรี่เราเหลือ 32% นะครับ ทางรถขึ้นว่าเราสามารถขับได้อีกประมาณ 201 กิโล ก็ถือว่าเยอะกว่าที่เราคิดแต่ด้วยความโอเคแหละเราวันนี้เราขับกันเยอะมากๆนะครับ 329 กิโลก็มันบอกว่าขับได้อีก 200 กิโล น่าจะเบ็ดเสร็จนะครับ ขับได้ประมาณ 500 กิโล เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราจะไปถ่ายคลิปกันต่อ แล้วก็มีแวะกินกาแฟนะครับนู่นนี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะไปชาร์จนะครับกันที่ไหนเนาะอะไรยังไง แล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยชาร์จความเร็วนะครับได้ max speed เท่าไหร่นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูกันพรุ่งนี้
The next day.
ก็ตอนนี้นะครับมาอัปเดตเนาะตอนนี้เราอยู่กันที่เขาย้อยนะครับ เราจองที่ปตทไว้ตอนบ่าย2ก็ตอนนี้ไต่ขับอยู่นะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้เราเหลืออยู่ที่ 12% ขับไปเหลือ 73 กิโลนะครับ ขับไปกี่โลละดูได้ปะเดี๋ยวผมดูให้อีกทีว่าขับไปกี่โลนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเนี่ยสบายๆแล้วแบตเราเหลือ 12% ซึ่ง 12% คันนี้มันได้ 70กว่าโลอ่ะมันก็สบายอ่ะแต่เราจะไม่ถึงกรุงเทพนะครับ เพราะว่ากรุงเทพน่าจะอีกสัก100นิดๆแล้วเดี๋ยวเราไปนู่นไปนี่น่าจะมีสัก150 คิดว่าเดี๋ยวเราน่าจะชาร์จถึงสักประมาณ 30-40% พอละ 40% คือถึงบ้านแน่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราเริ่มชาร์จแล้วก็ความเร็วในการชาร์จจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันครับ ไป ก็ตอนนี้นะครับชาร์จแบตอยู่ที่ตู้ปตทนะครับ แต่ ปัญหาคือตอนเนี้ยผมเข้าใจว่ามันติด low priority นะครับทำให้ความเร็วในการชาร์จของเรานะครับอยู่แค่ 40 กิโลวัตต์เท่านั้น ก็คิดว่าคงใช้เวลาชาร์จเต็ม steam ครับ ตามที่เราจองคือครึ่งชั่วโมงเนาะน่าจะได้แบตนะครับสัก 30 ประมาณ 40% ซึ่งพอต่อการที่เรากลับนะครับกรุงเทพเรียบร้อย นั่นแหละ เพราะว่าเมื่อกี้ผมลองดู map นะครับ ที่ผมต้องขับน่าจะอีกประมาณเกือบๆ200 กิโลจริงๆ 40% สบายๆครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร เรามาดูข้อมูลกันตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราขับไปแล้วนะครับ 432.4 กิโลนะครับ ขับไปเกือบ 10 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ เฉลี่ย 15.7 กิโลวัตต์ฮาวต่อ 100 กิโลกำลังชาร์จครับ ไม่ได้มีอะไร จริงๆ ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมไปลองแถวบ้านเนาะ เพราะว่าตอนนี้บ้านผมมีตู้ Elex ที่เป็น 150 กิโลวัตต์ แล้วเดี๋ยวผมไปลองให้ดูอีกทีว่า เฮ้ย ชาร์จแบบเต็ม max เลยนะครับ มันน่าจะได้ความเร็วประมาณเท่าไหร่นั่นเองครับ รอกันไปเนาะประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะโอเคอยู่ ก็ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราชาร์จต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวเราดูว่าพอมันตัดอะเราชาร์จจนตัดแน่นอน นะครับ ค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ชาร์จไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ได้กี่กิโล ประมาณนั้นครับ
A few moments later.
ก็ตอนนี้เราชาร์จในที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ 40 นาที ได้แบตมาอยู่ที่ 40%นะครับ ขับได้ 255 กิโล เราต้องขับอีกประมาณ 100 ปลายๆนะครับ ก็จริงๆ แบตเท่าเนี้ยถือว่าเพียงพอต่อการ test การใช้งานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเพื่อที่จะไปทำธุระต่างๆ แล้วค่อยกลับบ้านเนาะยังไงเดี๋ยวเราคงมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีสรุปเนาะว่าเฮ้ยเราใช้ไฟนู่นนี่ไปเท่าไหร่ระยะทางทริปนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ที่สำคัญใช้เงินไปเท่าไหร่นั่นเองนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรารีบเข้ากรุงเทพไปทำนู่นทำนี่แล้วก็กลับบ้านกันครับ อัปเดตล่าสุดครับก็เราเข้ามาในกรุงเทพแล้ว ตอนนี้แบตเตอรี่เรานะครับเหลือ 21%ขับได้อีก 132 กิโลนะครับ ก็คิดว่าถึงบ้านสบายๆนะครับ ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าคงมาอัปเดตกันอีกทีตอนแบบใกล้ๆถึงบ้านเลยเนาะยังไงเดี๋ยวประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปทำธุระกันก่อนครับที่ในกรุงเทพ
1 hour later.
ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Elex by a g a t นะครับแถวบ้านผมตอนนี้แบตเตอรี่นะครับนี่เหลืออยู่ประมาณ 6%นะครับกับระยะทางประมาณ 600 กิโลเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองชาร์จนะครับว่าเฮ้ยมันสามารถชาร์จนะครับได้เร็วแค่ไหนกับตู้ Elex 150 กิโลวัตต์นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองชาร์จนะครับกับเจ้าตัวตู้ Elex 150 กิโลวัตต์กัน ปึ๊บ เราไม่มีเราสแกนนะครับ ตอนนี้นะครับมันเริ่มชาร์จละด้วยที่ความเร็วนะครับ นี่ กำลังขึ้นเรื่อยๆ 31 52 50 70 80 79 นะครับ ตอนนี้แบต CCS นะครับSOC เหลือ 6% ชาร์จได้ที่ความเร็วสูงสุดนี่ 80 กิโลวัตต์นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองชาร์จสัก 100 บาท เพราะจริงๆ ผมมีคูปองอยู่ 100 บาทนะครับ ก็จะชาร์จให้มัน โอเคประมาณหนึ่งนั่นเอง ก็ max นะครับ ให้ดูละประมาณ 80 กิโลวัตต์นะครับ ประมาณนี้กับตู้ 150 กิโลวัตต์นั่นเองครับ เดี๋ยวชาร์จสัก 100 บาท
A few moments later.
ตอนนี้นะครับก็ชาร์จไปประมาณ 8 นาทีนะครับ ได้เกือบๆจาก 4% เนาะ 4-5% นะครับ ไปถึงประมาณเกือบ 20% ละ ในเวลา 8 นาทีนะครับ 84 กิโลวัตต์ฮาว ตอนนี้นะครับก็จะครบ 100 บาทละ เดี๋ยวผมจะ ถ้าขึ้น 100 นะครับ ก็จะกด finish ทันทีนะครับ จริงๆ มันน่าจะ100แล้วแหละ แต่มันไม่อัปเดตนะครับ อ่ะ 99 บาท 99.69 เดี๋ยวรอ100ได้ 23% 24 ชาร์จไป 10 นาทีนะครับ ประมาณ 100 บาท ก็ เนี่ย finish ละ confirm ประมาณนี้ครับสำหรับการชาร์จตู้ Elex นะครับ ความเร็วประมาณนี้ ตอนนี้นะครับ เมื่อกี้ชาร์จไป 10 นาทีเนาะก็แบตนะครับ ขึ้นมาเป็น 23%ขับได้อีก100นิดๆกิโลนะครับ ก็ข้อมูลเพิ่มเติมประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปสรุปกันที่บ้านอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ไปชาร์จ DC ซึ่งในการคำนวณครั้งเนี้ยผมขออนุญาตนะครับ ไม่รวมการชาร์จ DC ครั้งเมื่อกี้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันไม่มีความจำเป็น ผมแค่อยากลอง test นะครับว่ามันชาร์จ DC ได้เฉยๆนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเรามาดูแบตเตอรี่กัน เมื่อกี้ก่อนที่เราจะชาร์จกันนะครับ มีแบตเตอรี่เหลืออยู่ 6%แล้วก็แบตเตอรี่นะครับชาร์จเสร็จอยู่ที่ 23%ตอนนี้ชาร์จไปอีก 2%นะครับ แปลว่าผมขออนุญาตคำนวณนะครับที่แบตเตอรี่เหลือ 4%นะครับ เราขับไปนะครับที่ 610 กิโลเมตรในทริปนี้ ความเร็วโดยทั่วๆไปนะครับ ส่วนใหญ่ใช้ regen กลางๆ แล้วก็โหมด normal ในการขับ ข้อมูลอื่นๆนะครับ ก็ขับไป 14 ชั่วโมงนะครับ มีจอดแวะบ้างนู่นนี่บ้างนะครับ ขับทำธุระพอสมควร อัตราการใช้พลังงานโดยเฉลี่ยนะครับ 15.5 กิโลวัตต์ฮาวซึ่งผมเข้าใจว่าอันนี้เป็นการเฉลี่ยนะครับ 100 กิโลเมตรล่าสุดที่เราใช้งานครับนี่ลมยางโน้ตต่างๆ แบตเตอรี่ พลังงานในการใช้นะครับ วันนี้เราขับไป 281 กิโล ก็ขับไปประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับนี่ประมาณนี้สำหรับข้อมูล ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันที่ห้องทำงานแล้วก็บนคอมพิวเตอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าผมต้องคำนวณเดี๋ยวผมชาร์จ เข้าไปนะครับ แบตเตอรี่ต้องใช้ไปกี่กิโลวัตต์นะครับ ค่าใช้จ่ายเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับก็ ออกมาชาร์จนะครับ เจ้าตัว ORA 07 มาดูว่าจะใช้เวลาชาร์จเท่าไหร่ ปุ๊บ นะครับ ติ้ง แล้วก็ไปแปะชาร์จ โอเค น่าจะเริ่มละ ก็นี่นะครับใช้เวลาชาร์จ ประมาณ 5 ชั่วโมง ประมาณนี้แต่จริงๆถ้ามันเหลือ 4% น่าจะใช้เวลาสัก 6 ชั่วโมงนิดๆนะครับ เท่าที่ประเมิน ก็ตอนนี้นะครับมาสรุปข้อมูลกันนะครับ หลักๆผมขออนุญาตเล่าการชาร์จให้ฟังก่อนนะกันนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 84 กิโลวัตต์ฮาวเขาเคลมว่าสามารถขับนะครับได้ 640 กิโลเมตร ซึ่งผมพูดกัน be fair ตามตรงครับ ก็ 100ถึง 0% นะครับ น่าจะได้อยู่ราวๆ 500 กิโลเมตรนะครับ ไม่เกินนี้ ใช้งานจริงครับ 400 กิโลเมตรได้สบายๆ แน่นอนถ้าคุณไม่เหยียบมิดนะครับ ในการใช้งานของผมนะครับ ก็ต้องบอกว่าในการชาร์จครั้งแรก เราไปชาร์จนะครับ เราขับไปจากกรุงเทพไปรับเพื่อนนะครับ ที่กิ่งแก้วไปรามคำแหงบ้านผมลาดกระบังนะ แล้วก็ขับมาตรงไปนะครับ หัวหินไปปราณบุรีกลับมา แล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับ มาชาร์จที่ปตท.วังมะนาวนะครับ พระราม 2 อันนี้ครับเราชาร์จไปเกือบๆ 40 นาทีนะครับ ชาร์จไปอยู่ให้ได้แบตเตอรี่ 40% เพื่อที่จะถึงบ้าน ชาร์จไป 28% ครับ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 147 บาทนั่นเอง ครั้งที่ 2 ที่เราชาร์จครับ จริงๆต้องบอกว่าเราไปชาร์จที่ ELEX ประมาณ 100 บาท ซึ่งอันนี้ผมขออนุญาตไม่นับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีความจำเป็นต้องชาร์จครับ เพราะว่ายังไงแบตมันถึงบ้านผมอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าให้ผมพูดนะครับก็ชาร์จไปนะครับจนถึงแบตประมาณ 23% นั่นเองครับ อันนี้ขออนุญาตตัดไปก็สามารถชาร์จนะครับได้ที่ประมาณ 80 ต้นๆนะครับกิโลวัตต์ฮาวสำหรับการชาร์จ DC นั่นเอง ถามว่าเร็วไหมผมว่าในงบรถล้านต้นๆผมว่ายังชาร์จจนเกินไปนะครับ แต่โอเคแหละเข้าใจได้เพราะปกติแล้วนะครับ GWM มันไม่ได้โดดเด่นนะครับเรื่องการชาร์จเร็วอยู่แล้วนั่นเอง ก็อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลกันเอาไว้ 80 กิโลวัตต์ในการใช้งานจริงก็แอบเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าสุดท้ายถ้าเราไปเจอตู้ที่มันถูกหารหรือตู้ที่มา 120 แล้วหาร2อ่ะแล้วหรือว่าโจ low priority นะครับ ความเร็วในการชาร์จมันก็ลดลงไปอีกนะครับ ไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ อันนี้ถ้าใครไปชาร์จ วิ่งระยะทางไกลๆนะครับ ก็ควรจะเผื่อเวลาไว้อยู่พอสมควรเลยนั่นเองครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับที่เราชาร์จก็คือชาร์จที่บ้านนี่แหละครับที่เรากำลังชาร์จอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้านับไม่นับ ELEX นะครับแบตเตอรี่เราจะเหลืออยู่ที่ 4% นะครับขับไปอีก 186 กิโลนะครับทริปนี้นะครับเราขับไปนะครับอยู่ที่ประมาณเกือบๆ620 กิโลนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดชาร์จไฟบ้านนะครับ80 หน่วย ด้วยความที่เหลือ 4% ชาร์จไปถึง 96% นะครับค่าไฟที่บ้านอยู่ที่ 454 บาทนะครับด้วยตอนนี้ไฟบ้านผมเป็นแบบธรรมดาแล้วก็เกิน 400 หน่วยมันก็จะแพงเป็นพิเศษเนาะราคาอยู่ที่ 5.68 บาทครับก็ค่าใช้จ่ายนะครับในการไปกลับหัวหินแล้วก็ไปปราณบุรีกลับมา 120 กิโลนะครับ ประมาณนี้อยู่ที่ 602 บาท ตกกิโลเมตรหนึ่งประมาณเฉลี่ยบาทหนึ่งไปเลยครับ ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่โอเคนะครับ ซึ่งส่วนตัวมองว่าการที่ผมแวะขนาดนี้แวะชาร์จครั้งหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถือโอเค ถ้าใครไม่ได้ไปปราณบุรีหรือไม่ได้แวะรับเพื่อนเยอะๆเหมือนผมอะผมมองว่าชาร์จสักครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อๆไว้เนาะ เพราะจริงๆไปกลับหัวหินก็ประมาณ 500 กิโลชาร์จเผื่อๆไว้สัก10 นาที ผมว่าถึงบ้านสบายนะครับ แบบไม่ต้องลุ้นนะครับ ถ้าไม่ได้ขับเร็วมากจนเกินไปนั่นเองครับ แล้วก็แบตเตอรี่ในครั้งนี้นะครับ จะใช้ทั้งหมดอยู่ที่ 124% ประมาณนั้นครับสำหรับคลิปนี้เนาะค่าใช้จ่ายนะครับ ไปกลับระหว่างกรุงเทพหัวหิน ปราณบุรีกลับมาหัวหิน แล้วก็กรุงเทพนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ รีวิวเต็มๆของเจ้าตัว ORA 07 Long Range ตัวนี้นะครับ รอติดตามชมได้ในอาทิตย์หน้านะครับ หวังว่าทีมงานเราจะตัดทันนะครับ ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง The Peak นะครับ ไว้กันด้วยนั่นเองครับสำหรับวันนี้ผม First ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ